เปิดราคาแม่แยกลูกครับ สิบห้าห้าร้อยครับตัวนี้ครับแม่แยกลูกเด้อมื้อนี้ตัดหญ้าตัดหญ้ามาอัดอย่างเต็มที่ครับพี่น้องครับ ฉีดยาให้แล้วครับเมื่อวานครับค่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับ สูงร้อยสี่สิบครับเพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับตัวนี้ครับหัวหลุนนะครับเด้อหัวหลุนเฮ็ดเขาให้อย่างดีครับ ผ่านการมีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับเป็นแม่แยกลูกครับโอ้ยกินยาดีขนาด เชื่องดีนิสัยดีสีแดงเข้มบ่ต้องห่วงครับเรื่องสีครับเข้มแน่นอนเป็นงัวโครงสร้างดีครับ ลำโตยาวแข้งขาใหญ่ดีนี่ มีเสื้อสายบ่อยติดมานำครับ ข้อลายครับ ซุ่มต้นโตบ่ลายนะครับเด้อเหมาะสำหรับเอาไปเฮ็ดแม่บอกครับแม่บอกได้ครับ สิบห้าห้าร้อยครับมือนี้พิกัดทรงไกลๆครับ อัดยาเต็มที่ครับเต็มห้างไปเลยพุ่นนะ กินยาดีขนาด ฉีดยาให้แล้วครับขาพยาบำรุงเรียบร้อยครับพี่น้องเอาไปคุณพ่อคุณแม่เอาไปบ่ต้องเฮ็ดหยังอีกเด้อ เพี้ยนเอาอย่างเดียวจักหน่อยเพิ่นขึ้นแล้วก็สมครับสมแล้วก็สิท้องครับ ท้องมาบ่แม่นราคานี่เด้อพี่น้อง สิบห้าห้าร้อยซื้อบ่ได้นะครับท้องมาครับ เป็นงัวงามอยู่เด้ครับเป็นงัวงามอยู่ เป็นงัวงามอยู่ครับบ่แม่นงัวขี้ลายเด้นี่ เกรดงัวฟาร์มอย่างดีเด้ครับ ถ้างัวบ่งามเพิ่นบ่เฮ็ดเขาเด้อันนี้งัวงามครับเพิ่นเลยลงทุนเฮ็ดเขาไว้แต่น้อยครับ เสื้อสายดีครับสิบห้าห้าร้อยเท่านั้นครับ เมื่อนี้เปิดสองโตนะครับเด้ออีกคอกหนึงเป็นลูกช็อกโกแลตเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ เบิ่งตัวนี้ซะก่อนครับเป็นแม่แยกลูกครับเพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับพี่น้องครับเพิ่งได้ลูกตัวเดียว สูงร้อยสี่สิบบวกพุ่นนะครับพุ่นน่ะโครงสร้างใหญ่แห้งเพศสีดำเลย เพศสีดำ พี่ ลำโตยาวๆลำโตยาวๆเลยครับ บ่ซนนะครับเด้อบ่ซนครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้อยู่เพราะว่าบ่าวตึงสัมผัสมาแล้ว บ่ดื้อบ่ซน ฉีดยาก็ง่ายครับเมื่อวานนี่ฉีดยาให้ครับ ฆ่าพยาธิบำรุงแน่ วิตามินเข้าไปแน่ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเท่านั้นอ้าวใครสนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาเลยครับมื้อนี้จัดส่งครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่สองครับพี่น้องครับเป็นลูกช็อกโกแลตครับ อ้าวมาเบิ่งตัวที่สองกันต่อครับเป็นลูกช็อกโกแลตเด้อวัยปีกว่าครับพี่น้องครับวัยปีกว่าครับ นี่ปีกว่าครับ อุ้ยเพิ่นหนาวครับอากาศเย็นแน่ครับทางปทุมราช ขนหยึงเลยครับขนหยึงเลย ขนหยึงเลยแดงเข้มอยู่เด้ครับ สูงร้อยสี่สิบคือกันครับตัวนี้ปีปีกว่าแล้วครับ ตัวนี้เปิดไว้ครับหมื่นห้าเท่านั้นครับหมื่นห้าเท่านั้น หมื่นห้าเท่านั้นลูกช็อกโกแลตแดงๆโครงสร้างดีๆนี่ งัวสาวครับบ่ทันบ่ทันผ่านการผสมมาเด้อพี่น้องเด้อ ผมจะได้ปีกว่าครับหมื่นห้าเท่านั้น สนใจโทรครับสนใจโทรอัดยาเต็มที่ครับอัดยาให้เต็มที่ หนังหนาครับสีแดงเข้มงัวตัวละหมื่นห้าครับ หน้าแล้งอาจได้ผสมครับ สมแล้วอาจสิซื้อบ่ได้เด้ครับราคาหมื่นห้าครับถ้าเพิ่นสมแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่ฟ้าวซื้อไปเขาคอกเขาลักไว้ครับ กินหญ้าคำใหญ่ๆครับกินหญ้าคำใหญ่ๆเลย กินหญ้าคำใหญ่แห้งครับ โอ้ยหญ้ากินนี่ตัดมาให้กินคำบักใหญ่เลยหุ่นนะหูคือกันนะครับตัวนี้หูคือกัน หูคือกันครับ งัวดีครับงัวดี งัวดีอยู่พุ่นนะ หน้าหนาอ่างๆครับ งัวตัวละหมื่นห้าปีกว่าสีแดง ทายาช็อกโกแลตอย่างดี เอามักโทรเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับ ต่างประเทศอยากซื้องัวให้ทางบ้านเลี้ยงครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับทักมาเลย พี่ บ่หาแต่สนเข้าครับจูงก็ง่ายครับจูงง่ายอยู่ เป็นงัวหูครับงัวหู งัวหูงัวบ่แคะดอกงัวหูอยู่ นี่ งัวเป็นสาวแล้วครับเป็นสาวแล้ว จักหน่อยก็สิได้ผสมครับเลี้ยงไปอีกจักหน่อยก็สิได้ผสม อาคลิปนี้ครับมีมาฝากสองโตครับมีแต่ราคาเบาๆยกชุดเลยก็ได้เด้อยกชุดเลยก็ได้ครับ ยกชุดเลยก็ได้ครับลงหมองเดียวกันเลยก็ได้ครับ สองตัวลดให้ได้อีกเด้อครับจักเล็กจักหน่อย ถ้าไปพร้อมกันสองตัวบ่ไกลก็ลดได้ให้อีกจักเล็กจักน้อยครับพอได้ค่ากาแฟกาแฟไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม